โอ้ยขยะก็เลอะย่องไปหมด ทิ้งไหน รถไม่มาเก็บสักที ทิ้งที่เดิมนี่แหละ ที่โล่งเคยทิ้ง
เอาป้า จะทำอะไรอะ
ก็เอาขยะมาทิ้งอะสิ
อุ้ยป้าจะเอาขยะมาทิ้งแถวบ้านคนอื่นไม่ได้นะแล้วบ้านป้าไม่มีถังขยะหรือไง
ก็ถังมันเต็มอ่ะ
เอ้าแล้วตอนที่เขามาเก็บทำไมไม่เอาออกมาขยะมันก็คงค้างอยู่อย่างเงี้ยสิ
อ้าวก็ฉันจะมาทิ้งตอนนี้นี่แล้วที่ตรงนี้มันว่างอ่ะไม่เห็นมีเจ้าของเลย
ก็หนูนี่ไงเจ้าของเดือดร้อนอยู่
เธอน่ะเหรอเจ้าของเธอเป็นเจ้าของเธอก็ล้อมรั้วไว้สินี่ไม่ได้ล้อมรั้วแสดงว่ามันไม่มีเจ้าของ
ใช่ มีสิ
ไม่มี
มี
ไม่มี
หนูนี่ไง
เอ้ยไม่ใช่ไม่มี
ใช่ มี
ไม่มี
มี
มีไม่มีฉันไม่เห็นว่ามันมีเลยไม่มี
มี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 
มีครับป้า มีทางออกครับป้า ไม่ต้องทะเลาะกันนะฮะ ปัญหาแค่นี้อย่าทะเลาะกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ป้าคนสวย เอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านตัวเองก่อนนะครับ
อ้าว แล้วถ้าป้าเอาขยะไปทิ้งที่บ้านน่ะมันล้นเยอะแยะแล้วใครจะมาจัดการให้ป้าล่ะ
ง่ายๆครับ ปัญหาแค่นี้ทางสภากรุงเทพมหานครเขาช่วยได้ครับ โดยที่ผ่านมานะครับได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบครับเก็บสถิติเกี่ยวกับการร้องเรียนเรื่องปัญหาขยะตกค้างในเขตกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อดำเนินการแก้ไขนะครับในด้านปัญหาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับโดยขอความร่วมมือจากประชาชนนะฮะหากพบขยะตกค้างนะครับโทรด่วนเลยครับกทม 1555 นะครับเพื่อกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับจะได้มีการติดตามแก้ไขปัญหาขยะตกค้างได้อย่างใกล้ชิดเลยครับรวมทั้งนะครับให้สำนักงานเขตจัดรถเก็บขยะมูลฝอยนะครับขนาดใหญ่แบบบีบอัด 5 ตันนะฮะจัดเก็บในเวลากลางคืนครับเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องปัญหาการจราจรนะครับและรถเก็บขยะมูลฝอยขนาดเล็กนะครับรถบีบอัดขยะ 2 ตันนะครับเป็นรถเร่งด่วนครับจัดเก็บขยะมูลฝอยในเวลากลางวันนะครับเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาขยะตกค้างนะครับที่ประชาชนเนี่ยนำมาทิ้งหลังจากที่รถประจำหน้าที่ได้จัดเก็บไปแล้วครับและหนึ่งในทางเลือกนะครับที่จะกำจัดขยะออกไปให้หมดนะครับและไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับง่ายๆเลยครับคือการกำจัดขยะแบบเตาเผานะครับมีโครงการนำร่องแล้วครับที่ศูนย์กำจัดขยะหนองแขมนะครับโดยได้รับการคัดเลือกผ่านระบบ e-action นะครับอยู่ระหว่างการก่อสร้างโรงงานครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนว่ามีขยะตกค้างบ้างแล้วก็ขยะทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางนะครับเราก็พยายามประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ ในพื้นที่ไหนสำนักงานเขตไหน ถ้ามีปัญหาที่นี้เราก็ประสานกับทางสำนักงานเขตนั้นให้เข้าไปดูแลในพื้นที่นะครับว่าที่มีขยะตกค้างและในการดำเนินการก็คือก็เสนอให้ทางสำนักงานเขต ตั้งงบประมาณไปทำ รั้ว ลักษณะรั้วแบบมีต้นไม้ไปปลูก หรือว่ามีต้นไม้ประดับไปแฝนอะไรเงี้ยคือเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำรั้วเอาต้นไม้ไปแฝนไปปลูกอะไรเงี้ยเมื่อเขาเห็นมีต้นไม้เมื่อประชาชนมีเห็นมีต้นไม้พื้นที่สวยงามอะไรเนี่ย การเขาจะทิ้งขยะเขาก็ยังไม่กล้าทิ้งแล้ว ก็คือถ้ามีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องขยะตกค้างนะครับมีขยะตกค้างหรือว่า พี่น้องประชาชนทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะครับก็สามารถที่จะร้องเรียนมาอย่างที่ทางกรุงเทพมหานครโดยว่า1555นะร้องมาที่นั่นครับ ทาง 155 ก็จะประสานตามเขตในพื้นที่ต่างๆที่ร้องเรียนไปก็จะให้เข้าไปดำเนินการ
ฮัลโหล1555เหรอคะ ช่วยมาเก็บขยะที่บ้านให้หน่อยค่ะ ค่ะ โอ้ดีจังเลย รูปหล่อ มีแฟนแล้วยังจ๊ะ
ยังไม่มีจ้ะป้าว่าจะมาจีบบ้านตรงนี้แหละป้า
เหรอ เหรอระวังนะพ่อเขาดุ
พ่อดุ มาแล้ว รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ